ครับสวัสดีครับผมช่างตั้มร้านสุนามินะครับ ครับคันนี้ก็เป็นเวสป้านะครับ ลูกค้าทำมาเป็น ดำขาวแดงนะครับเราก็เลยทำให้เป็นขาวแดงเหมือนกับลูกค้าชอบนะครับ ล้อแดงนะครับล้อของเราก็จะเป็นล้อแกนฟิลาโน่นะครับตัวนี้ นะฮะเป็นล้อทั่วไปนะครับแต่ว่าเป็นล้อแท้นะครับไม่ใช่เป็นล้อของเวสป้านะครับ ใส่กันได้นะครับแข็งแรงทนทานนะครับพอเราใช้มานาน ล้อแม็กนะครับ ล้อของพ่วงครับ ไฟ LED นะครับมี กันสะบัดนะครับ มีจุดปรับระดับนะครับตั้งศูนย์นะครับขับขี่ง่ายนะครับ มีจุดถอดง่ายนะครับมีชุดกุญแจนะครับถอดพ่วงให้นะครับแล้วก็ เบาะ เด็กนะครับคันนี้ลูกค้าต้องการเบาะเด็กนะฮะเราก็เลยใส่ให้นะครับมันจะยาวหน่อยนะครับรุ่นนี้ จะเป็นรุ่นยาวหน่อยเวลาใส่เบาะเด็กเด็กก็จะนั่งได้สบายนะครับอย่างนี้ฮะ เบาะเสริมนะครับสามารถเอาออกได้นะครับเบาะเสริมเบาะเด็กนะฮะ หรือว่าเด็กนั่งเราก็เอาเข้าไปนะฮะแล้วถ้าไม่มีเด็กนั่ง อย่างผู้ใหญ่นั่งอยากสบายๆก็ เอาเบาะเด็กออกนะครับมันจะง่ายกว่าครับผม ก็สวยนะครับ จะเป็นดำ แดงขาวนะครับ ก็สวย ก็ทำให้เหมือนกับรถลูกค้าเลยนะครับพวกกันชนพวก พักแขนพวกนี้ฮะจะมีตัดดำนะครับสวยงามนะครับโชคไวเดสนะครับ มีเบลนะครับ เบาะนะครับพับได้นะครับเพื่อที่จะใส่ของด้านหลังนะครับ ที่จับเด็กนะครับ ของเราก็ทำให้อย่างดีนะฮะ พ่น powder coat นะครับพ่น powder coat สีดำนะครับ แข็งแรงมากนะครับสีของเรานะครับ โอเคครับผมถ้ายังไงสนใจก็ลองคุยกันนะครับผมช่างตั้มร้านสุนามินะครับ 087 085 4576 ช่างตั้มนะครับ ID Line ก็เป็นเบอร์นี้เลยถ้าลูกค้าสนใจก็ลองคุยกันนะครับ ครับสวัสดีครับ